สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนครปฐมนะฮะ สำหรับที่สถานีรถไฟนครปฐมตอนนี้นะฮะก็ใช้เป็นชานชาลาสูงนะฮะเนื่องจาก เป็นโครงการรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมชุมพรนะฮะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งนั่ง ขบวนรถฟีดเดอร์ขบวนนี้มาจากสถานีตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจากสถานีรถไฟนครปฐมไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นะทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์นะทุกคนถ้าเกิดใครที่มากับขบวนรถนำเที่ยว เก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะฮะเพราะว่าเวลาไม่พอนะครับเขาให้เวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับอาจจะได้เดินซื้อของฝากอยู่ข้างล่างนะฮะซื้อของฝากซื้ออาหารเช้าเพราะว่าที่นครปฐมก็มีของขายเยอะแยะนะครับ สำหรับใครที่มาองค์พระปฐมเจดีย์นะครับต้องมานมัสการหลวงพ่อโรจนฤทธิ์นะทุกคน ตรงนี้ก็มีจุดบริการให้จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ค่าจอดก็คันละสิบบาทนะครับ พอออกมาก็จะเจอกับร้านข้าวเหนียวหมูนะทุกคนร้านข้าวเหนียวหมูร้านนี้ก็อร่อยนะครับ ถ้ามาตอนเช้านี่ของขายจะเยอะนะทุกคนและถ้ามาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์กับรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะน้ำตกไทรโยคแล้วก็ หัวหินสวนสนปฏิพัฒน์นะฮะก็จะเจอกับตัวตึงนครปฐมนะฮะ คุณลุงก็จะมาเต้นแอโรบิกตอนเช้านะครับเป็นตัวตึงนครปฐมนะครับ ก็มีไส้อั่วนะฮะ ไก่ย่างก็มีนะครับ แต่ว่าทีเด็ดของไก่ย่างที่นี่คือไก่ย่างบางตาลนะครับอร่อยนะทุกคน ไอศครีมกะทิก็มีนะครับยี่สิบบาทนะทุกคน นี่นะครับไอศครีมกะทิถ้วยโตๆนะฮะราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ข้าวเหนียวหมูเจ้านี้ก็อร่อยนะฮะเจ้าที่อยู่ หน้าสถานีรถไฟนะครับชื่อว่าร้านโนบิตะนะทุกคน เดี๋ยวขากลับก็อาจจะมาซื้อร้านนี้นะครับร้านโนบิตะนะครับ นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณเจ้าประจำนะห่อละยี่สิบนะครับ อันนี้เป็นเจ้าเดียวที่ขายวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ปกติจะมีกรอบๆด้วย
อ๋อกรอบๆไม่ได้ทำจ้าวันนี้
ปกติจะทำแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะกรอบๆ
ครับ
อ๋อรอบเช้า
นี่นะครับมาซื้อได้นะฮะสำหรับ ใครที่มากับขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้า น้ำตกไทรโยคแล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง สวนสนนะครับ ข้าวกล่องก็มีนะครับข้าวหมูหวานกะเพราไก่กระเทียมกะเพราหมูกะเพราลูกชิ้นนะครับ กล่องละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ถ้ามาตอนเช้านะฮะขวามือนะครับก็จะมีร้านไก่ย่างบางตาลนะครับ แต่ว่าเขาบอกให้เราไปดูที่หน้าองค์พระดีกว่าเนาะ แถวแถวองค์พระก็จะมีร้านข้าวหมูแดงเจ้าอร่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีท่ารถบขสนะครับ กรุงเทพนครปฐมนะทุกคน นครปฐมสมุทรสาครมหาชัยก็มีนะครับสำหรับใครที่จะไปต่อที่สมุทรสาครมีทั้งรถที่ไปกรุงเทพแล้วก็ไปสมุทรสาครนะทุกคน แต่ว่าผมกลับรถไฟนะทุกคนตอนเย็นนะครับ ถ้าเป็นบขสนะฮะถ้าใครจะไปลงตรงรถไฟฟ้านะครับก็มีที่ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที บางหว่านะทุกคน แต่ว่าอาจจะกลับรถไฟเหมือนเดิมนะฮะ อาจจะกลับ feeder รอบสุดท้ายสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็มีร้านลูกชิ้นนะทุกคน โอ้โหตรงนู้นของขายเยอะนะฮะมีพวกผลไม้นะครับพอข้ามไปฝั่ง องค์พระปฐมเจดีย์นะทุกคน ข้ามไปข้ามมาก็ต้องระวังรถด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านมะตูมเชื่อมฟักเชื่อมเปลือกส้มโอเชื่อมบายป้าอรุณนะครับ ร้านกาแฟก็มีนะฮะนี่นะครับข้าวหลามนะทุกคน
ซื้อหลาม
ข้าวหลามนี่เป็นของดีของจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ
อร่อย ชิมก่อน อ่ะดึงชิมได้สำหรับไปชิม ดึงเหอะตรงไหนก็ได้ชอบตรงไหนก็ดึงได้ อ่ะ เอาเลย ดึงไปเลย อ่า
นี่นะทุกคนก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ
มีสังขยา มีดำ มีขาว
ขายยังไงครับผม
อันนี้สามไส้รวม สังขยาดำขาวเนี่ยแบบนี้ สามรส สามกระบอกร้อยห้าสิบถ้างี้ร้อยยี่สิบเป็นธรรมดา เนี่ย มี
อร่อยนะฮะ
มีข้าวเหนียวดำด้วย สังขยาด้วย
อร่อยมากครับข้าวหลามนะฮะ
ร้อยหนึ่งก็มี
ร้อยหนึ่งก็มีนะครับ
เออร้อยหนึ่งก็มีเดี๋ยวมาซื้อนะ
แถวนี้ก็เริ่มมีของขายเพียบแล้วนะทุกคน มีเค้กหนองพุงนกนะฮะปอเปี๊ยะนะครับฝั่งนี้ก็มีผลไม้มีส้มนะฮะทุกคนแล้วก็มีเงาะนะครับตรงนี้ก็เป็นตลาดสดนะทุกคนข้างหน้าแล้วนะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะทุกคนไก่ทอดก็มีนะทุกคน
เจ็บเนี่ยนะตกที่เสือ หน่อยเดียวผลไม้หน่อยเดียว
นี่นะครับเราเดินมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ